คณะสงฆ์นะครับ ขอ อัคฆสโมทานปริวาสนะครับ ปกปิดไว้สูงสุด7 วันนะครับผม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อหังภันเตสัมบหุลาสังฆาดิเสสาอาปติโยอาปัตถิงสัมบหุลาอาปติโยเอกหปฏิชันนายโยสัมบหุลาอาปติโยวีหปฏิชันนายโยสัมบหุลาอาปติโยตีหปฏิชันนายโยสัมบหุลาอาปติโยจตุหปฏิชันนายโยสัมบหุลาอาปติโยปัญจหปฏิชันนายโยสัมบหุลาอาปติโยชาหปฏิชันนายโยสัมบหุลาอาปติโยสัตตาหปฏิชันนายโย โสหังภันเตสังฆังตาสังอาปตินังยาอาปติโย สัตตาหปฏิชันนายโยตาสังอคเทนะสโมทานะปริวาสังยาจามิ ดุติยัมปิอหังภันเตสัมบหุลาสังฆาดิเสสาอาปติโยอาปติงสัมบหุลาอาปติโยเอกาหปฏิชันนายโยสัมบหุลาอาปติโยทวีหปฏิชันนายโยสัมบหุลาอาปติโยตีหปฏิชันนายโยสัมบหุลาอาปติโยจตุหปฏิชันนายโยสัมบหุลาอาปติโย ปัญจหปฏิชันนายโยสัมบหุลาอาปติโยชาหปฏิชันนายโยสัมบหุลาอาปติโยสัตตาหปฏิชันนายโย โสหังภันเตสังฆังตาสังอาปตินังยาอาปติโยสัตตาหปฏิชันนายโยตาสังอคเทนะสโมทานะปริวาสังยาจามิตติยัมปิอหังภันเตสัมบหุลาสังฆาดิเสสาอาปติโยอาปัตถิงสัมบหุลาอาปติโยเอกาหปฏิชันนายโยสัมบหุลาอาปติโยทวีหปฏิชันนายโยสัมบหุลาอาปติโยตีหปฏิชันนายโยสัมบหุลาอาปติโยจตุหปฏิชันนายโยสัมบหุลาอาปติโยปัญจหปฏิชันนายโยสัมบหุลาอาปติโยชาหปฏิชันนายโยสัมบหุลาอาปติโยสัตตาหปฏิชันนายโยโสหังภันเตสังฆังตาสังอาปตินังยาอาปติโยสัตตาหปฏิชันนายโยตาสังอคเทนะสโมทานะปริวาสังยาจามิ
ใช้ธมฺมานุสารี ขอโอกาสพระมหาเถระสวดให้ปริวาสท่านธมฺมานุสารีครับ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุนาตุเม ภันเตสังโฆ อายังธัมมานุสารีภิกขุสัมบลาสังฆาทิเสสาอาปติโยอาปจิสัมบลาอาปติโยเอกาปริชนายโยสัมบลาอาปติโยดวิหปริชนายโยสัมบลาอาปติโยติหปริชนายโยสัมบลาอาปติโยจตุหปริชนายโยสัมบลาอาปติโย ปัญจหปริชนายโยสัมบลาอาปติโยชาหปริชนายโยสัมบลาอาปติโยสัตตหปริชนายโยโสสังฆังตาสังอาปตินังยาอาปติโยสัตตหปริชนายโยตาสังเขนะสโมทานาปริวาสังยาจติยดิสังฆาสะปะตะกลังตังโฆ ธัมมานุสาริสะภิกขุโนตาสังอาปตินังยาอาปติโยสัตตาปริชนายโยตาสังเขนะสโมทานาปริวาสังดเรยะเอสาญาติสนาตุเม ภันเตสังโฆ อายังธัมมานุสารีภิกขุสัมบลาสังฆาทิเสสาอาปติโยอาปจิสัมบลาอาปติโยเอกหปริชนายโยสัมบลาอาปติโยดวิหปริชนายโยสัมบลาอาปติโยติหปริชนายโยสัมบลาอาปติโยจตุหปริชนายโยสัมบลาอาปติโยปัญจหปริชนายโยสัมบลาอาปติโยชาหปริชนายโยสัมบลาอาปติโยสัตตหปริชนายโยโสสังฆังตาสังอาปตินังยาอาปติโยสัตตหปริชนายโยตาสังเขนะสโมทานาปริวาสังยาจติสังโฆ ธัมมานุสาริสะภิกขุโนตาสังอาปตินังยาอาปติโยสัตตหปริชนายโยตาสังเขนะสโมทานาปริวาสังเดติยสายสมโตขมติธัมมานุสาริสะภิกขุโนตาสังอาปตินังยาอาปติโยสัตตหปริชนายโยตาสังเขนะสโมทานาปริวาสสะดานังโสตุนหัสสะยสานกมติโสบาเสยะ ดุติยมปิเอตัมทังวดามิสุนาตุเม ภันเตสังโฆ อายังธมฺมานุสารีภิกขุสัมบาลาสังฆาทิเสสาอาปติโยอาปจิสัมบาลาอาปติโย เอกหปริชนายโยสัมบาลาอาปติโยตวิหปริชนายโยสัมบาลาอาปติโยติหปริชนายโยสัมบาลาอาปติโยจตุหปริชนายโยสัมบาลาอาปติโยปัญจหปริชนายโยสัมบาลาอาปติโยชาหปริชนายโยสัมบาลาอาปติโยสัตตาปริชนายโยโสสังฆังตาสังอาปตินังยาอาปติโยสัตตหปริชนายโยตาสังเยนะสโมดานะปริวาสังยาจติสังโฆธมฺมานุสาริสภิกขุโนตาสังอาปตินังยาอาปติโยสัตตหปริชนายโยตาสังเยนะสโมดานะปริวาสังเดติยสายสมโตขมติธมฺมานุสาริสภิกขุโนตาสังอาปตินังยาอาปติโยสัตตหปริชนายโยตาสังเยนะสโมดานะปริวาสสะดานังโสตุนหัสสะยสานกมติโสบาเสยะตติยมปิเอตามทังวดามิสุนาตุเม ภันเตสังโฆ อายังธมฺมานุสารีภิกขุสัมบาลาสังฆาทิเสสาอาปติโยอาปจิสัมบาลาอาปติโยเอกหปริชนายโยสัมบาลาอาปติโยดวิหปริชนายโยสัมบาลาอาปติโยติหปริชนายโยสัมบาลาอาปติโยจตุหปริชนายโยสัมบาลาอาปติโยปัญจหปริชนายโยสัมบาลาอาปติโยชาหปริชนายโยสัมบาลาอาปติโยสัตตหปริชนายโยโสสังฆังตาสังอาปตินังยาอาปติโยสัตตหปริชนายโยตาสังเยนะสโมดานะปริวาสังยาจติสังโฆธมฺมานุสาริสภิกขุโนตาสังอาปตินังยาอาปติโยสัตตหปริชนายโยตาสังเยนะสโมดานะปริวาสังเดติยสายสมโตขมติธมฺมานุสาริสภิกขุโนตาสังอาปตินังยาอาปติโยสัตตหปริชนายโยตาสังเยนะสโมดานะปริวาสสะดานังโสตุนหัสสะยสานกมติโสบาเสยะ ดินโนสังเยนะธัมมานุสาริสะภิกขุโนตาสังอาปัตตินังยาอาปติโยสัตตหปริชนายโยตาสังเยนะสโมทานะปริวาโสคมติสังฆัสสะตัสมาตุนหีเอวเมตังดารยามิ สาธุสาธุ
ไปสมาทานวัด สโมทานปริวาสครับ ปริวาสังสมาธิยามิวัตตังสมาธิยามิอหังภันเตสัมบหุลาสังฆาดิเสสาอาปติโยอาปัตถิงสัมบหุลาอาปติโยเอกาหปฏิชันนายโยสัมบหุลาอาปติโยทวีหปฏิชันนายโยสัมบหุลาอาปติโยตีหปฏิชันนายโยสัมบหุลาอาปติโยจตุหปฏิชันนายโยสัมบหุลาอาปติโยปัญจหปฏิชันนายโยสัมบหุลาอาปติโยชาหปฏิชันนายโยสัมบหุลาอาปติโยสัตตาหปฏิชันนายโย โสหังสังฆังตาสังอาปตินังยาอาปติโยสัตตาหปฏิชันนายโยตาสังอเกนะสโมทานะปริวาสังยาจิงตัสเมสังโฆตาสังอาปตินังยาอาปติโยสัตตาหปฏิชันนายโยตาสังอเกนะสโมทานะปริวาสังอดาสิโสหังปริวาสามิเวดิยามหังภันเตเวดิยติติมังสังโฆธาเรตุ
ปริวาสังสมาธิยามิวัตตังสมาธิยามิอหังภันเตสัมภวราสังฆาทิเสสาอาปติโย อาปัจฉิงอติเลกะปักขปฏิชันนายโยโสหังสังฆังสัมภวรานังอาปตินังอติเลกะปักขปฏิชันนานังอติเลกะปักขปริวาสังยาจิงตัสเมสังโฆสัมภวรานังอาปตินังอติเลกะปักขปฏิชันนานังอติเลกะปักขปริวาสังอทาสิโสหังปริวสามิเวทิยามหังพันเต เวทิยตีติมังสังโฆทาเรตุ
ต่อไป สมาทาน
โอ้ยัง ไม่ ไม่ได้เพราะเดินไปด้วยกัน
มานัตตังสมาธิยามิวัตตังสมาธิยามิ อหังมันเตสัมภหุราสังฆาติเสสะอาปติโยอปัจฉิงสัมภหุราอาปติโยเอกาหปฏิชันนายโยสัมภหุราอาปติโย ทวีหปฏิชันนายโย ทวีหปฏิชันนายโยสัมภหุราอาปติโยตีหปฏิชันนายโยสัมภหุราอาปติโยจตุหปฏิชันนายโยสัมภหุราอาปติโย ปัญจหปฏิชันนายโย สัมภหุราอปติโยชาหปฏิชันนายโยสัพพหุราอปติโยสัตตาหปฏิชันนายโย โสหังสังขังตาสังอปตินางยาอปติโยสัตตาหปฏิชันนายโยสัง สัตตหปริชันนายโยตาสังอัคเคนะสโมทานปริวาสังยาจิงตัทเมสังโฆตาสังอปตินางยาอปติโยสัตตาหปริชันนายโยตาสังอัคเคนะสโมทานปริวาสังอัฏฐาติโสหังปริวุฒปริวาโสอาหังพันเตสัมปหุราสังคาติเตสาอปติโยอาปชิงอปติชันนายโยโสหังพันเตสังขังตาสังสัมภหุรานังอปตินัง ปฏิฉันนานันจะอปฏิฉันนานันจะชารตังมานตังยาจิงตตเมสังโฆตาสังสัมภหุรานังอปตินังปฏิฉันนานันจะอปฏิฉันนานัน จะชารตังมานตังอาทาสิโสหังมานตังจะรามิเวทยามหังพันเตเวทยติติมังสังโฆทาเรตุ
วันทาขอสมาทานวัดพร้อมนะครับ มานะเตสมาธิยามิวะดังสมาธิยามิมานะตังสมาธิยามิวะดังสมาธิยามิอหังพันเตสัมโภราสังฆาริเสสาปฏิโยอาปัจฉิงอนาวุจุตายโยอปฏิชันนายโยสวหังพันเตสังฆังตาสังสัมโภรานังอาปตินังอปฏิชันนานังชารตังมนตังยาจิงตัสเมสังโฆตาสังสัมโภรานังอาปตินังอปฏิชันนานังชารตังมนตังอัตาสีโสหังมนตังสรามิเวทิยมหังพันเตเวทิยติติมังสังโฆ ทาเรตุ
บ่ ท่านเลี้ยวต่อ
เดี๋ยวไปบอกใหม่ก็ได้ไปบอกใหม่
เดี๋ยวบอกไหมครับ ก็บอกตอนเดินไปด้วยกันนะครับอาจารย์
ใช่เดี๋ยวไปบอกอยู่ตรงนู้นก็ได้ครับ
บอก
ใช่